พร้อมเป็นเจ้าภาพเอเปค 2022 มุ่งเดินหน้าโมเดลเศรษฐกิจ BCG อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของคนไทยและก็ประชาชนในภูมิภาคนะครับคุณผู้ชม ในโอกาสที่ไทยเราจะเป็นเจ้าภาพจัดประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือว่าเอเปค 2022 ซึ่งเป็นการประชุมระดับผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคและการประชุมอื่นๆที่เกี่ยวข้องในปีนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งไทยและก็ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในหลายมิติโดยไทยให้ความสำคัญกับการปรับตัวและฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด -19 ผ่านแนวคิดเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลหรือ Open Connect Balance นะครับโดยเปิดกว้างทุกโอกาสด้านการค้าและการลงทุนส่งเสริมการรวมตัวทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเพิ่มการเชื่อมโยงฟื้นฟูการเดินทางระหว่างกันที่สะดวกปลอดภัยดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารและการเกษตรให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีนอกจากนี้นะครับบทบาทของไทยในเวทีเอเปกกับการพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอย่างยั่งยืนด้วย โมเดลเศรษฐกิจ BCG นะครับซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งในผลลัพธ์สำคัญของเอเปกซึ่งคนไทยและประชาชนในภูมิภาคจะได้ประโยชน์ในระยะยาวจากบรรยากาศการค้าการลงทุนที่เอื้อประโยชน์ต่อคนทุกกลุ่มเพิ่มโอกาสการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงโดยไม่ทิ้งแนวทางการดำเนินธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและสร้างสมดุลทุกด้านครับ